ก็มีสีหน้าเป็นลูกผู้ชายขึ้นสักทีนะ
วันนี้จะต้องชนะ ตัดสินแพ้ชนะในชั่วพริบตา
สวัสดีครับผม iallshop นะครับนี่ก็คือหน้ากากจาก ดาบพิฆาตอสูรนะครับไคมัตสึโนยายบะนะฮะนี่ ก็ชิ้นแรกก็ เป็นของทันจิโร่นะครับ งานสวย เดี๋ยวผมลองสวมหน้าให้ดูนะครับ ตรงช่องลูกตามองเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้สำหรับผู้ใหญ่ใส่ได้นะครับเด็กก็ใส่ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวลองของซาบิโตะนะครับ นี่นะครับ นี่งานซาบิโตะ นี่ดวงตาตรงนี้ครับ ไม่มีช่องหายใจนะครับ ด้านข้าง ใส่ได้นะครับสวยงามตัวนี้ งานเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับมีเชือกเส้นเดียวเหมือนกัน อ่ะมาโคโมะนะครับ นี่ สกรีนงานสวย มาโคโมะตาเล็กนะครับ ตาเล็ก ไม่ทะลุนะครับ ลองใส่ให้ดู มาโคโมะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเพราะมันรูเล็ก ของมาโคโมะมองไม่ค่อยเห็นนะครับใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้ก็ มาสะสมกันได้นะครับมาสะสมมาใส่ครอสเพลย์กันได้สวยๆเท่ๆเลยนะครับ